ความรู้สึกในใจของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ ณ ตอนนี้เขามองคุณเป็นแบบไหน เขาเริ่มต้นที่จะจริงจังกับคุณแล้วหรือยัง หรือเขายังคงไม่ให้สถานะนะคะ หรือสำหรับใครก็ตามค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรของเรื่องความรัก นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดกับคุณก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามีไพ่ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 2 กองนี่คือกองที่ 1 นะ และนี่คือกองที่ 2 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้คนที่คุณคิดถึง คนที่อยู่ในใจของคุณ อยากจะบอกหรืออยากจะสื่อสารอะไรเลือกได้เลยค่ะ 1 และ 2 ค่ะ และนี่จะเป็นพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นั่นเองนะคะ เอาล่ะ หลับตาลงค่ะทุกคน คิดถึงหน้าคนรักคนคุยของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มาดูกันซิว่า ณ ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีให้คุณ มันเอ่อล้นออกมาหรือยัง เขารักคุณไปถึงขั้นไหนแล้วนะ เขามองว่าคุณมีตัวตนไหมนะคะ เขาตั้งใจที่จะทำอะไรให้คุณหรือเปล่านะ ขออัญเชิญพลังงานของพระแม่ลักษมีเทวี ได้โปรดประทานพรให้ความรักครั้งนี้ การเปิดไพ่ครั้งนี้จงออกมาดีด้วยนะคะ มาค่ะ Page of Cup ค่ะ ว้าว Nine of Wands นะคะ และดูมีการเริ่มต้นที่ดี มีความจริงจังนะคะ Four of the Pentacles ค่ะ ต่อมา Nine of the Pentacles นะคะ และอะไรอีกเอ่ย ขออีกสองใบนะคะ มาดูกันซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ Ten of Swords ค่ะ Page of Swords นะคะ สุดท้าย Three of the Pentacles ค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าเขาคนนี้นะคะมีใจให้คุณแล้วนะ คุณอาจจะรอดูท่าทีของเขานะคะ มันแลดูเกิดความอึดอัดขึ้นนิดนึงนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดี รู้สึกมีใจให้กันแน่นอนนะคะ แต่เขาแลดูสงวนท่าทีและคุณเองก็ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึก ไม่กล้าที่จะบอกไปตรงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ รวมไปถึงถ้าสมมติว่านี่เป็นคนที่รักกันไปแล้วนะคะมาดูเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณแลดูห่างๆกันนะคะ หรือเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอเขาก็ยุ่งเราก็ยุ่งนะคะ เรามีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรต่างๆ ที่ต้องแบกรับที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างมาก ดังนั้นคุณก็เลยอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือเหนื่อยนิดนึงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะเหนื่อยเครียดและงานยุ่งมากๆเลยค่ะ แต่เขาคนนี้ก็ยังจะมีโอกาสที่จะมาคุยกับคุณนะคะ หรือจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1คุณกับคนรักจะได้มีการหันหน้ามาพูดคุยกัน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ หรือเขาคนนั้นโดยเฉพาะคนรักของคุณคนคุยของคุณเนี่ยจะมาพูดถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือกัน อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ รวมไปถึงมีเกณฑ์สูงมากเหมือนกันที่เขาคนนั้นมีความคิด อยากจะลงทุนนะคะทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคุณ เช่นซื้อบ้านร่วมกัน ทำงานร่วมกันทำอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกันประมาณนี้ค่ะ ขออวยพรให้ความรักครั้งนี้ดีนะคะเนี่ยนะสุดท้ายแล้วคุณกับเขาไปไหนจากกันไม่ได้ จะต้องอยู่ร่วมกันนะคะ มีการพูดคุยมีการขอโอกาส มีการให้โอกาสนะคะ มีการพัฒนาความรักและความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าวันนี้พี่ไพ่นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับสถานการณ์ความรักของคุณที่เลือกไพ่กองที่1สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณนะคะ นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนางฟ้าจากเทวดาที่คุ้มครองคุณนะคะ Remain positive ค่ะ จงคิดบวกเข้าไว้ สถานการณ์นี้ยังเป็นไปในทิศทางบวกๆนะคะ Opportunity ค่ะ คุณกับเขาจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เช่นเรากับเขาอาจจะมีโอกาสมาพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะ communicate clearly นะคะ ในสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยต่างฝ่ายอาจต่างจะเหน็ดเหนื่อย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรามีหน้าที่เยอะนะคะ เราแบกรับอะไรต่างๆ มากมาย ช่วงนี้คุณทั้งคู่และดูมีความเครียดความกังวลใจนะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อคุณยังคงคิดบวกเข้าไว้ คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้มาเคลียร์ใจ ปรับความสัมพันธ์ และพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ความรักของคุณครั้งนี้จะต้องดีขึ้นและมีโอกาสเติบโตสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ถ้าคุณเลือกสกองนี้สำหรับนี้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย และบอกแม่หมอด้วยนะคะ ว่าคุณเลือกไพ่กองไหนนะ ยินดีต้อนรับ พลังงานไพ่กองที่2ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ใครที่เลือกไพ่กองที่2นี่จะเป็นดวงชะตาของคุณ เป็นเรื่องราวของคุณ เป็นสิ่งต่างๆของคุณนะคะ มาดูกันนะ ว้าว Six of Wands ค่ะ ดีมากเลยนะ เปิดมาพลังงานดีมากๆจริงๆนะคะ Ace of Coin นะคะ ดีมากเลย Ace of Coin ค่ะ อู้แลดูมั่นคงจริงจังมากนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ King of Coin ค่ะ เตรียมตัวโดนผู้เปย์โดนคนรักเปย์ดูแล take care ได้เลยนะคะ King of Swords ค่ะ มีความจริงจังเกิดขึ้นด้วยนะ และ Knight of Wands ค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ แม่หมอมองว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างโตนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยนะมันเหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วนะคะ เขาคนนี้ไม่ว่ายังไงก็เลือกคุณ เขาคนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่ายังไงก็จะมาหาคุณนะเขาอาจจะมีตัวเลือกแต่เขาเลือกคุณนะคะ คุณเอาชนะใจเขาได้ คุณเอาชนะทุกสิ่งได้หมดเลยนะ และเร็วๆนี้คุณกับคนที่ คุณคบอยู่หรือคุณดีลอยู่เนี่ยนะคะ มันจะมีการก่อร่างสร้างความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ เขาคนนั้นอาจจะมีการเดินทางจากที่ไกลๆมาหาคุณ เช่น ท่านที่คนรักคนคุยของคุณ อาจจะอยู่ต่างประเทศต่างพื้นที่นะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดเราอยู่ไกลกันเราจะมีการนัดเจอกันนัดเดินทางไปใช้เวลาอะไรบางอย่างร่วมกันคนรักคนคุยของคุณนะคะเขามีความคิดอะไรบางอย่างที่เหมือนกับจะเซอร์ไพรส์นะคะหรือให้อะไรบางอย่างที่ดีกับคุณอาจจะซื้อเงินอาจจะซื้อโทรศัพท์ให้อาจจะให้เงินใช้อาจจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างนะคะเขาคนนี้รักและจริงจังกับคุณนะคุณอาจจะแลดูแล้วเหมือนเขาอาจจะสนใจแต่บ้างานไม่ค่อยได้คุยนะคะเราต่างฝ่ายต่างมีธุระและเขาก็แลดูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่บอกรักมัวซัวเขาจะศึกษาอย่างมั่นใจแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนจริงคุณเนี่ยรักเขาจริงๆเขาคนนี้จึงจะเปิดรับเปิดใจให้กับคุณและเขาเองก็เป็นคนที่คบกับใครแล้วไม่ได้ล้อเล่นเลยเขาพร้อมจะจริงจังกับคุณและความรักครั้งนี้พัฒนาได้นะคะ ต่อยอดได้เช่นเดียวกันนะและที่สำคัญค่ะมันจะค่อยๆก่อเกิดความรักขึ้นหรือพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีสำหรับคนที่งอนกันอยู่นะคะว่าคนนั้นจะเดินทางมาง้อคุณนะจะมีการพูดอะไรบางอย่างและความสัมพันธ์ไปต่อได้สำหรับคนรักที่ไม่ชัดเจนมันจะมีการเดินทางมาของเขาหรือคุณจะได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ทักคุณกลับมาเองนะคะเขาคนนี้จะกลับมาแบบอย่างดีเลยนะกลับมาพร้อมกับความรักความรู้สึกดีอยากไปต่อกับคุณนะคะหรือใครก็ตามที่อาจจะรอรักเก่านะเขาคนนั้นจะมีการเดินทางกลับมาเองนะคะแล้วก็จะมีการรื้อฟื้นการพูดถึงความสัมพันธ์พูดถึงสิ่งต่างๆและยังอยากจะไปต่อกับคุณค่ะมาดูกันนะคะว่ายังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นเทวดาที่คุ้มครองตัวตนของคุณอยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับความรักความรู้สึก ของคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะยินดีด้วยจริงๆนะคะ energy มันดีมากเลยนะคุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้เพิ่มความโรแมนติกเพิ่มความโรแมนต์ซึ่งกันและกันนะคะ The situation will improve ค่ะสถานการณ์ของคุณเหตุการณ์ต่างๆของคุณ จะคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ It's up to you ค่ะนะครั้งนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยคุณจะได้เป็นฝ่ายเลือกนะคะคุณเองจะมีอิทธิพลต่อใจของเขานะคะถูกต้องแล้วนะคะเรื่องราวเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะนี่คือสิ่งที่ไพ่ย้ำนะคะว่าสิ่งที่แม่หมอแปลเนี่ยมันถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะใครเลือกไพ่กองที่2พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเลือกไพ่กองที่2มาเอา energy ดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดอยากมีความรักดีๆอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีแนะนำการบูชาพระแม่ลักษมีการขอพรกับพระแม่ลักษมีได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราเปิดจำหน่ายนะคะสำหรับจี้พระแม่ลักษมีเทวีผ่านการปลุกเสกการอารตีแล้วเรียบร้อยนะคะเสริมพลังเกี่ยวกับเรื่องของความรักรักที่สมหวังรักที่ลงตัวการเงินโชคลาภการค้าขายการเจรจาค่ะอยากมีความรักที่ดีแนะนำบูชาพระแม่ลักษมีได้เลยนะคะพร้อมจะส่งนะคะส่งไวไม่ต้องรอนานที่สำคัญแม่หมอจะแถมบทสวดให้ด้วยและสำหรับท่านที่เลือกสั่งจี้ไปจะแถมดูดวงฟรีให้2ข้อสามารถกดที่ตะกร้า TikTok Shop ตรงนี้ได้เลยนะคะและแม่หมอขออวยพรให้คำทำนายดีๆแบบนี้และสิ่งต่างๆนี้จงเกิดขึ้นกับท่านที่เลือกไพ่และเข้ามาดูในคลิปนี้ค่ะ